มาครับผม สวัสดีครับ สวัสดีกับช่องมัดก้า อยู่ในโฉมกู้ภัยครับมื้อนี้เฮาสแตนด์บายในช่วงหน้าเทศกาลสงกรานต์ครับผม แต่ว่าบ่มี การสาดน้ำและรดน้ำบ่มีการเล่นสงกรานต์นะครับผม แต่ว่าเราก็ยังมาสแตนด์บายตามประเพณี บ้านเราคือเก่าครับผมมื้อนี้ก็มาหลายหน่วยงานครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่อปพลเจ้าหน้าที่อสแล้วก็กู้ภัยทุกหน่วยงานครับผม สแตนด์บายอยู่ หน้าอำเภอสามชัยครับผม สามแยกสามชัยเส้นทางหลักผ่านครับผมมื้อนี้เราก็ กินโอวัลตินรองท้องไปก่อนครับผม แล้วก็ขนมหยังอะ ผมก็บ่รู้คือกัน ขนมหยังเขาเอิ้น
ขนมบ่รู้
เป็นขนมปังแล้วก็เป็นมีไส้ทุอันแบบไส้บักนัดสิว่าไส้ทุเรียนก็บ่แม่น <laughs> รองท้องไปก่อนครับมื้อนี้ตอนนี้ก็เป็นเวลาน่าจะหนึ่งทุ่มแล้วมั้งครับ น่าจะหกโมงจะทุ่มหนึ่งครับผม หลายหน่วยงานครับผมมาช่วยกันครับมื้อนี้รอสแตนด์บายว่าจะมีเหตุบ่ แล้วก็รออ่า ช่วยเหลือประชาชนที่กำลังสัญจร ผ่านไปผ่านมากำลังข้ามจังหวัดไปหาญาติพี่น้องนะครับผม มาจากกรุงเทพกรุงไทยบ่รู้จักทางก็นี่ล่ะครับผมแวะ แวะ แวะได้ทุกจุดครับผม ทุกจุด ทุกจุดตรวจบ่แม่นเพิ่นสิมาตรวจแบบว่าบ่มีใบขับขี่หรือหยัง จุดตรวจตอนนี้คือช่วยเหลือประชาชนที่เดินทางข้ามจังหวัดมาแล้วก็บ่รู้จักถนนหนทางหรือว่า เกิดอุบัติเหตุหรือเกิดอิหยังรถเสียอิหยังจั่งซี้ก็สามารถเข้าไปหาได้เลยครับผม เพิ่นบ่ได้ตรวจว่ารถโน่นนี่นั่นนะครับผมเพิ่นก็สแตนด์บายรอท่าช่วยพี่น้องประชาชนนะครับผม พวกผมก็สแตนด์บายรอช่วยเกิดเทื่อเกิดอุบัติเหตุอิหยัง ตามนั้นนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ขอขอรองท้องไปก่อนครับ นี่ครับผม อันนี้คือมีผู้สนับสนุนใจ มาครับผมสแตนด์บายกะนี่แหละครับผมช่วยเหลือประชาชนจุด หน่วยบริการครับผมมาตามมา
งานตามทางเลยบ่
ตามทางตัว รถเพิ่นบ่น้ำแห้งแม่นบ่ รถเพิ่นหิวน้ำให้ยนมากินไปกว่า รถเด้อ
เฮ้ย คนขับรถจะกินนี่ได้ก่อนหัวไหม
ตามมาครับตากล้องตามมาครับ
รถพอหิวแล้วแต่ว่าคนหิวอยู่ก่อนหัวมันมีเวลากินนี่คือ
รถหิวน้ำครับรถหิวน้ำ เดี๋ยวว่าเนี่ยรถจิบไปว่าบ่ได้เอ๊ะบ่มีอันเสียงขาเนื้อเด้อนี่
โอ้ย บอกคืออะไรเหรอพ่อของผัวพริกหอมมา จักเคยนี่ไม่เคยได้กินมันได้เชีย ตัวซุมือ
โอ้เปิดเนี่ย
ไอ้ไอ้เดี๋ยวใครเจ้าพี่กับผัวมาเด้อ
เอาเราเอาเราเอาเราไปฝากเนื้อ
เฮ็ดแล้วว่านี่ซัดผู้เดียวเลยว่านี่
มาได้ก่อนเลย มาได้ก่อน
มื้อนี้ที่ดีกว่านึงผู้เดียว มื้อนี้ที่เขาตู่บ้าน
มาผมตากล้อง เขาทำสิ่งครับผมไม่บริจาค
ล้างน้ำรองน้ำฝน
อ่าเดี๋ยวน้องเออเตรียมเองซะแล้ว นี่ครับผมน้ำก็เอาอยู่นั่นแหละ หลังศาลอยู่ในห้องน้ำครับผม บ่น้ำแห้งครับผม ถ้ากันสิไทยยางรถซอยก็คือสิ <laughs> บ่คือดอกอะไรบ่มีครับผม แต่ว่าคันเติมน้ำจังซี่ก็ได้อยู่ครับ
นี่ขอบคุณครับ
อันนี้เดินทางมาเลยครับนี่
มาแต่สมเด็จครับสิไปอุดรครับ
โอ้เดินทางมาจากสมเด็จที่เขาอุดร
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับ แล้วผมตั้งจุดต่อนี่แหละครับผม เยี่ยมมาก นี่ครับผมหลังจากที่เราไปช่วยประชาชนที่หม้อน้ำแห้งเมื่อกี้นี่เราก็สิพามาเบิ่ง ผู้สนับสนุนผู้หลักผู้ใหญ่ที่ใจดีครับผมก็ซื้อ กาแฟสปอนเซอร์ผลหมากรากไม้ครับผมมาให้ คนที่เข้าเวร รอ ช่วยเหลือประชาชนบ่ว่าสิเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจและทุกหน่วยงานครับผมอันนี้เจ๊ตองครับผม สแตนด์บายที่หนึ่งเลยสู้ๆครับผมเนาะ
สองคนสามคนก็สู้คือเก่าครับ
จักมื้อนี่จักมื้อที่เราสแตนด์บายคิดว่า
จากถึงวันที่สิบหกนี่บ่
น่าจะสิบหกเนาะ น่าจะเทศกาลสงกรานต์แล้วพู้นล่ะครับผมนะ ทางนี้ก็สิเป็นกาแฟโอวัลตินครับผม อันนี้สิเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีครับที่สนับสนุน ซื้อพวกเครื่องดื่มอิหยังมาให้พวกเรากินก็ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณจากใจครับผม ก็สแตนด์บาย อำเภอไผอำเภอมันล่ะครับผมนะครับ ทุกอำเภอก็สิมาสแตนด์บายกันแบบนี้กันทุกอำเภอครับผมทุกหน่วยงานครับ เพื่อสิช่วยเหลือประชาชนคือผมว่าล่ะเนาะ เรื่อยๆครับผมมื้อนี้ อันนี้ก็สิมีเจลพร้อมอันนี้เจลคนเอามาให้บ่รึจั่งใด ฮะ ของโรงบาลเอามาตั้งไว้ให้ประชาชนเนาะ เจลล้างมือครับผมนี่ เจลล้างมือครับอันนี้ มีแมสมีหยังแจกบ่ มีเนาะทุกคนก็น่าจะมีแมสกันอยู่แล้วครับผมถ้าเดินทางไกลเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวเบิ่งพาชมบรรยากาศเรื่อยๆครับ ช่วงนี้ก็ เข้าเวรกันไปก่อนครับผมนั่งเล่นคุยกันขี้หูขี้ตากันไปนะครับ รอสแตนด์บายครับผมรถกู้ภัยเราก็สิอยู่ฝั่งทางนี้ครับผม นี่ครับ รอออกเหตุครับถ้ามีเหตุการณ์เหตุร้ายอิหยังก็พร้อมออกเหตุเสมอครับผมไปเดี๋ยวพาชมบรรยากาศเรื่อยๆครับผมมื้อนี้